ก็สำหรับทริปหัวหินกับ Grand Filano วันนี้ ผมได้ทดลองกับเจ้า Grand Filano เฉดสีใหม่ ที่ต้องบอกว่ามันมีความ โดดเด่นในเรื่องของสีด้าน แล้วก็ลวดลาย two-tone ที่มีให้คุณเลือกถึง 6 เฉดสีสำหรับคนที่มีความแตกต่างจากคนอื่น รักในการท่องเที่ยว ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนครับ
ให้พูดถึงความสะดวกสบายนะครับใน Grand Filano คันนี้นะครับ ก็คือด้านหน้าจะมีช่องเก็บสัมภาระให้นะครับ แล้วก็ จุดที่สำหรับเติมน้ำมันนะครับ ไม่ต้องจอดลงมาเปิดกุญแจที่เบาะรถแล้วก็คือกดสามารถกดได้ที่สวิตช์กุญแจครับ แล้วก็เติมได้เลย
สำหรับทริป Grand Filano ครั้งนี้ ก็ได้มีโอกาสขับขี่ Yamaha Grand Filano จาก ไทยยามาฮ่ามอเตอร์มาที่เขาตะเกียบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็สามารถสร้างอัตรา สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้ 60 กิโลเมตรต่อลิตร ได้อย่างดีเยี่ยมและใช้งานได้จริง แถมความสนุกเร้าใจ อยากให้ทุกท่านได้ลองขับขี่ Yamaha Grand Filano รุ่นใหม่ครับ สุดยอด
จากการที่สัมผัส Grand Filano มานะครับ ทุกอย่างแบบ smooth ครับ คือสามารถทรงตัว control ได้ ตามที่ใจสั่งครับ
ก็สำหรับจุดเด่นของ Yamaha Grand Filano อีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือเทคโนโลยี Blue Core นะฮะที่อยู่ในตัวนี้นะฮะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ ในเมือง หรือว่าขับขี่นอกเมืองก็ยังได้นะขี่กินลมชมวิวนะฮะสนุกครับ
นอกจากสิ่งที่ บรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับ ได้พูดถึงเกี่ยวกับ Grand Filano ไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่มาใหม่แล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือในเรื่องของ Flex Fuel ครับ ซึ่ง Grand Filano ใหม่เนี่ยสามารถที่จะใช้น้ำมันเบนซินได้ทุกชนิดไปจนกระทั่งถึง E85 แล้วนะครับทำให้เกิดความง่ายและสะดวกในการใช้งานได้ดียิ่งขึ้นครับ ชีวิตมีคลาส smart อย่างมีสไตล์กับ New Grand Filano ใหม่ครับ